คำขวัญประจำจังหวัดนนทบุรี ทุเรียนเหนือชั้น เครื่องปั้นดินเผา เมืองเก่าวัดงาม ตลาดน้ำน่าชม รื่นรมสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดงามตา พฤกษานานาพันธุ์ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ ทั้งหมดนี้ก็คือคำขวัญประจำจังหวัดนนทบุรีของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูปุ้มปุ้ยจะพาเด็กๆไปทบทวนคำขวัญประจำจังหวัดนนทบุรีของเราอีกสักหนึ่งรอบนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ทุเรียนเหนือชั้น เครื่องปั้นดินเผา เมืองเก่าวัดงาม ตลาดน้ำน่าชม รื่นรมสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดงามตา พฤกษานานาพันธุ์ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอที่จะจดจำเนื้อหาของคำขวัญจังหวัดนนทบุรีของเราได้บ้างแล้วหรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียส วันนี้คุณครูปุ้มปุ้ยมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาให้เด็กๆเพิ่มเติม ความรู้เพื่อที่จะให้จำเนื้อหาของคำขวัญจังหวัดนนทบุรีได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามีท่าทางประกอบค่ะ ท่าทางของครูไม่ได้ยากเกินไป เด็กๆสามารถทำได้ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันกับครูปุ้มปุ้ยเลยนะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ถ้าเตรียมกันเลยนะคะ ทุเรียนเหนือชั้น เครื่องปั้นดินเผา เมืองเก่าวัดงาม ตลาดน้ำน่าชม รื่นรมสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดงามตา พฤกษานานาพันธุ์ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ <laughs> ได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเลยค่ะ ทุเรียนเหนือชั้น เครื่องปั้นดินเผา เมืองเก่าวัดงาม ตลาดน้ำน่าชม รื่นรมสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดงามตา พฤกษานานาพันธุ์ บ้านจัดสรรเป็นเลิศ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะทำท่าทางประกอบ พร้อมกับท่องคำขวัญจังหวัดนนทบุรีได้บ้างหรือยังคะ ยากไปไหม อืม ไม่ยากเนาะ เดี๋ยวเราหมั่นฝึกฝนสัก สองถึงสาม รอบ หรือตามที่เด็กๆพอใจเลยแล้วกันนะ โดยการกลับย้อนไปดูวิดีโอที่คุณครูได้สอนไปในเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อเด็กๆทำได้แล้ว รบกวนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ดูแลเด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอ การท่องคำขวัญจังหวัดนนทบุรี พร้อมกับทำท่าทางประกอบที่คุณครูปุ้มปุ้ยได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้ ส่งงานเป็นคลิปวิดีโอมายังไลน์ส่วนตัวของครูปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมตั้งใจหมั่นฝึกซ้อมนะคะ เนื้อหาบทเรียนหน่วยสุดท้ายแล้วนะ สู้ๆนะคะ ใกล้จะปิดเทอมแล้วคุณครูปุ้มปุ้ยเป็นกำลังใจในการเรียนออนไลน์ให้กับเด็กๆป หนึ่ง ทุกๆคน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองที่ดูแลเด็กๆช่วงเรียนออนไลน์ ช่วงนี้เหนื่อยมากหน่อยนะคะ ยังไงเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย